ที่เก็บปากกาดินสอจากหลอดวิธีการทำง่ายมากมาดูกันเลยนะคะ อุปกรณ์ของพี่อ้อมนะคะพี่อ้อมก็จะใช้เป็นหลอดค่ะนี่นะคะ ต่อมาก็จะเป็นขวดน้ำดื่มพี่อ้อมจะใช้เป็นขวดขนาดเล็กนะคะ ส่วนปริมาณหรือว่าจำนวนของหลอดขึ้นอยู่กับขนาดของขวดเลยนะคะ อันดับแรกเลยพี่อ้อมก็จะทำการตัดขวดก่อนนะคะเดี๋ยวพี่อ้อมจะตัดสติกเกอร์ออกก่อนเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตัดครึ่งกลางขวดได้เลยนะคะ นี่ค่ะเราจะใช้ส่วนนี้นะคะถ้าตัดไม่ตรงไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราตัดเล็มขอบอีกหนึ่งรอบนะคะ พี่อ้อมจะใช้ครึ่งกลางขวดพอดีเลยค่ะตัวนี้ก็จะสามารถเก็บปากกาดินสอได้อย่างดีเลยนะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เช็ดทำความสะอาดน้ำที่อยู่ด้านในนะคะ นี่ค่ะเช็ดให้แห้งเลย นี่ค่ะเช็ดทำความสะอาดทั้งด้านนอกด้านในเลยนะคะตอนนี้เราก็ได้กับขวดแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็นำหลอดที่เราเตรียมไว้ค่ะวันนี้พี่อ้อมก็จะใช้เป็นสีดำเลยนะคะนี่ค่ะมาตัดให้เท่ากับความสูงของขวดนะคะนี่เลย ตัดออกมาได้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะนี่นะคะก็จะได้แบบนี้นะคะส่วนจำนวนนะคะขึ้นอยู่กับขนาดของขวดเลยนะคะวันนี้พี่อ้อมก็ได้ตัดเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะและอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือกาวสองหน้าค่ะนี่เลยพี่อ้อมก็จะติดไปที่ปากขวดแบบนี้เลยพี่อ้อมจะติดทั้งหมดสามจุดเลยนะคะ ที่ปากขวดก้นขวดแล้วก็บริเวณกลางขวดค่ะ นี่ค่ะเมื่อติดจนครบแล้วนะคะเราก็แกะกาวสองหน้าออกไปได้เลย นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็นำหลอดที่เราตัดเตรียมไว้นะคะติดเข้าไปได้เลย นี่ค่ะ เราก็ติดไปจนรอบเลยนะคะ นี่ค่ะติดจนรอบแล้วนะคะเราก็หมุนแบบนี้เลยนะคะให้หลอดติดกับกาวแน่นๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยพี่อ้อมจะตัดเล็มขอบด้านบนที่ไม่เท่ากันให้เขาเท่ากันนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเขาเท่ากันดีแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะพี่อ้อมก็จะทำการประดับด้วยริบบิ้นผ้าตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็พันเข้าไปรอบๆแบบนี้เลย แต่ก่อนอื่นพี่อ้อมจะทากาวเข้าไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ติดริบบิ้นผ้าของเราเข้าไปได้เลย นี่นะคะแล้วพี่อ้อมจะค่อยๆติดไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ติดอีกด้านล่างจุดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้กับที่ใส่ปากกาดินสอแบบง่ายๆแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาปากกาดินสอของเราใส่เข้าไปได้เลยนะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ แค่นี้นะคะ ปากกาดินสอของเราก็จะถูกเก็บอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะคะ